money ถามจริง จะไปเรียนพิเศษหรือจะไปปาร์ตี้ขนมทำไมจะต้องซื้อขนมก่อนไปทุกวันเลยจ๊ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีกินค่ะ
โอ้โห จะมีเวลากินขนมอีก แล้วขนมอะไร
หนึ่งห่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอานี้น้ำไปขวดหนึ่งไปลูก
ถ้าหนูเอาขนมสองห่อล่ะ
ไป ไม่เอาน้ำเหรอแล้วหนูเอาน้ำไปอย่างในกระเป๋าอะ
เอาไปแล้ว
เออเอาขนมแทนงั้นนะเดี๋ยว นี่แหละค่ะ
คุณ
ก่อนไปเรียนพิเศษก็อย่างนี้แหละจ้ะต้องบาดเจ็บก่อนนะคะ
อันนี้สิบบาทต้องได้สองห่อเลยเนี่ย
สายลีลา
ขนม
ห้ามเอาลูกอมนะ นี่ละจ้า สายลีลามากจ้า อันนี้ไปกินกับเพื่อนไหมล่ะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเอานี้ไปกินกับเพื่อนไหม
เอาห่อหนึ่ง
เอาพี่หมีกินกับเพื่อน ดูเธอทาแป้ง